สวัสดีกันครับในเกม Dragon Ball The Kakarot นะครับเริ่มเลยเมื่อกี้เกิดปัญหาเรื่องทางคลิปนิดนึงนะครับ ก็ในเรื่องก็โดนตัดไปนิดนึงไม่เป็นไรใช่ปะ เพราะว่าเกิดปัญหาอย่างนี้นะทุกคนผมเลยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย ก็ไปช่วงหนึ่งนะมีเพื่อนหน้าโง่นะครับมีคนหนึ่งนะครับมาลบเฟซเกมผมนะ ทำให้เกิดความมันไลครับ ผมเลยต้องมาเล่นใหม่หมดเลย หี มันน่าเอาหนอนยัดตูดมัน มันก็ได้มีคุณจะทำในจิตใจบ้าง thank you อีลาฟ อ๋อฟูมาสต็อกแล้ว กุ้งไม่นานน้ำแข็งขายง่ายเงาง่าย ไหนน้ำแข็ง เท่า อ๋อเนื้อกระต่ายเนื้อกระต่าย เนื้อกระต่ายเนื้อไก่คุณภาพดีไหนเนื้อไก่ กุ้งแม่น้ำก็ไม่มีโอ้มีขาย โกหก ดูออกจากแผนที่นิดนึงครับ ลำบากดูแท้ ข้อมูลครับเนื้อปลา เนื้อ มาต้องดูจากข้างนอกนะครับ เยี่ยมไม่เม ไม่พูดถ้าจะไม่เป็นมาอยู่ทางใต้นะครับ แล้วจะมาทางใต้วะ ตรงนี้นะครับตั้งทางใต้แน่ๆ ตอนนี้ผมกำลังตกทิศอยู่ด้วยไง ตกทิศนะครับ มีกี่ทิศ5ทิศจบเรื่องแล้ว รู้เรื่องเมืองนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะพี่นะ เมืองก็เคยล่มจมด้วยมนุษย์ดัดแปลงผู้อัปหิตเอามาหิตนะครับ บอกว่าอำมหิตอยู่แล้วเนี่ย หูฟังกูเป็นอะไรอีกแล้ว คือผมแบบเปิดเต็มเสียงเพราะตอนนี้หูฟังแบบมันเหมือนกับลดครึ่งเสียงอะแบบนั้นไม่เป็นอะไรไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยแก้ทีนึงนะครับตอนนี้คือปัญหาเยอะมากเลย กุ้งแม่น้ำฉันอยู่ไหนเอ่ย เช็คดูข้างนอกก่อนนะครับยังไม่ได้เช็คเลย เนื้อไก่คุณภาพมั้งใช่ไม่ผิด แค่เนื้อกุ้งยังไม่เจอเลยนะเนี่ย เนื้อปลาเนื้ออะไรก็ช่างมันเถอะ ไหนวะ ลองหาดูที่นี่กัน มึงมาค้ามึงก็กระดักมึงค้ามึงก็กระเป๋ามึงก็โอนเงินได้ ถ้าบอกว่าอยู่ในบนน้ำแข็งก็ต้องเป็นไอ้นู่นนะที่นู่นนะครับ เดี๋ยวหากุ้งก่อนนะครับ นี่แถวนี้นะครับ หมดรอบฟิวกินดีได้เรา คุณกุ้ง อยู่ไหน ถ้าคุณไม่ออกมาเนี่ยผมจะทำลายล้างป่าทุกอันเลย ทำให้ต้นไม้เนี่ยกลายเป็นฝุ่นพันเลย จงสูญพันธุ์ฟ้าต้นไม้ ยังไม่ได้ ขอดูแผนที่นิดนึง มาไข่แต่ละเขตก็ได้นะ ความจริงเราก็ไม่รู้หรอกเราแค่อยากเปียมูเพื่อให้ความหวังกับตัวเอง โอ้มอยู่ใกล้แค่นี้กูบ้าตาย นั้นไปก็ไปที่ภูเขาน้ำแข็งต่อแล้วครับ เพื่อมีนะครับแม่น้ำแข็งแข็งแท้ เนื้ออะไรวะ เนื้อกระต่ายถ้าจำไม่ผิดเนื้อกระต่ายนี่ไงเจอแล้วปล่อยเลย แต่ตัวยังไม่เห็นเจอกระต่ายกับตัวเจอไดโนเสาร์ ลองหาดูว่าเจอกันแหละ วันนี้ยังมีบอกอีกเลย อะไรก็อะไรก็ต้องหาเองหมด เดี๋ยวเนื้อกวางมากินแทนแม่งเลยเฮ้ยหิว หิวเนื้อมาเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อมีไหน เนื้อ อะไรวะ ไม่ใช่เนื้อกระต่ายในไอ้นี่นะในหินนี่นะบ้าเปล่า เฮ้ยมาอยู่จริงว่ะ น่าเชื่อ เชื่อยาก จับเล่นเลย มาทำอาหารกับใครคอกินฟะ โอ้ โห อ๋อแสงไฟ ตอนความจริงแล้วข้อหนึ่งนะที่ผมก็แปลกนะคือกุลีมันไม่ใช่ชาวไฟย่านะ ที่กินแล้วมันก็ช่วยได้ ไอชาวไฟย่ามาตะกะ แต่ความเป็นเฟนมันมากฮะ แค่มันหูทองได้ไม่เมคเฟนแล้ว ง่วง หาวไม่อยากหยุด มันไปกันเลยดีกว่าครับได้มาเยอะละ นี่นะเยอะ คือคุณต้องเข้าใจนะว่า ไหนอะ กลับมาแล้วครับรวบรวมมาหมดแล้วครับได้พอไปเทมแล้ว โอเคทางนี้ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเตรียมตัวหุ่นยนต์ที่อยู่เครื่องบินแล้วด้วย ไม่มีสักอัน ถ้าเป็นความจริงแล้วนะครับผมไม่ได้สักแปด เป็นอะไรไปครับ ก็รู้สึกมีแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ ยังไงก็ไปเข้าไปในหุ่นยนต์นะปะ แล้วทำอาหารฝึกกันเถอะโอเค เราเดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไรเหรอ ช่วยผสมเครื่องปรุงนี้ด้วยได้ไหมเจ้ากุยลินชอบรสนี้น่ะ แหมเขาเรียกว่ารสชาติแห่งความรักพี่นะ ถ้าเป็นในแปดแล้วก็ยังไงเข้าใจจะนั่นอยู่ดีแล้ว ไม่ว่าไงครับต่างกับการปรุงรสชาติทำไงครับ เฮ้ย เออ โกฮังคุงก็ฉันก็นึกว่าเธอจะเป็นผู้ชายที่เข้าใจเรื่องแบบนี้ได้ดีกว่าพ่อเลย <laughs> แต่ก็นะก็เป็นชาวฟิยานี่นะ งง ก็ฝ่ามีวัตถุดิบดีก็ ครบถ้วนแล้วนี่ต้องทำอาหารอร่อยๆได้แน่นอน จำนี่ฟูดเพิ่มไปหนึ่งฟูด กินแล้วตายปะ ครบแล้วครับ ทำไมค่าอาหารมันมีเยอะจังวะเนี่ย ยามรสชาติที่ฉันชอบมากเลยอร่อยสุดๆไปเลยล่ะ เออคุณไม่ได้แปดรู้สึกไม่มีไฟขึ้นมาเลยนะ นั่นแหละถ้ารู้สึกไฟขึ้นมาก็แล้วก็หางานได้สักทีนะ พยายามแต่ว่าอร่อยจริงๆนะ เออมันใช้หุ่นยนต์ทำนะจ๊ะ หมดไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วเป็นนะหางานได้ก็ดีสิ เอ้ยแต่หางานได้แล้วเว้ยในอนาคต
そうだな。
แล้วก็ไป number อะไรกัน ไม่มีเฟนเต่าแล้วมัวไปเนี่ย บาจ้ะ รู้คนที่คนเดียวแล้วจ้ะขอให้โชคดีกับนรก อยากให้ทำอะไรดีนะ พึ่งพาไม่ได้เลยนะ พาไม่เหมือนตัวใจกะ หนูรักทั้งป้าป้าทั้งมาม่าเลยฮะมาหล่อนน่ารักจังเลยเนอะป้าป้าไม่เท่าท่าทำเลย หนึ่งตึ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 ง เอ้ยค่อยได้ใช่หน่อยมัง ให้ตูกูเรียนเนี่ยอยู่ไฟทำอาหารไปแล้วตอนนี้เวรกรรม ผมก็ที่อยากให้อยู่ในฝ่ายนี้นะครับ เฮ้ยมึงมาตลอดเลยคาน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้านะเว้ย ทำไมไม่ได้ เฮ้ยเหนื่อยใจ โอ้ไม่เอาดีกว่า นักรบแฟตเหรอ ยากแฮะ คือดราก้อนบอลครบเลยใช้ไม่ได้เว้ยแต่ไกลเอ้ย โคโทเฟียนโอ้โหเรื่องเก้าเม็ด ในชาตินี้ข้าจะมันบูแน่นอน นี่เหรอใช่ไหมครับ งั้นลองเข้าร่วมดูแล้วกันในได้จะเอาไงไม่บ่อยแล้วครับผมไม่ใช่ประเภทฉันเป็นประเภทตอบนักรบ ว่าแต่โกฮังทำไมถึงแต่งตัวประหลาดอย่างนั้นล่ะ อะไรกันเล่ามันแม้แต่คุณพิกโลก็ไม่คิดว่าเท่หรอกครับไม่รู้ งั้นผมกลับแล้วครับเออ เจอกันนะครับ
父さんより一日だけでも帰ってきたら、母さん喜ぶだろうな。
นี่คือชอบวิ่งในอากาศนะครับ หายากมากทำได้ไงวะเนี่ย โอ้ยวิชาวิ่งในอากาศมันเจอพลังจริง
すごくいいリンゴだぞ。
เข้าไป เอ๊ะกูควรจะกลับมาโลกประโลกเพื่อฟูจิเจ้ายึดเหรอ เขาใหญ่เลยนะนี่ไม่ทำไมไม่รีบบอกให้เรานี้ล่ะยังเลยนะโกเดนจะได้เจอคุณพ่อแล้วนึงล่ะ เหล็กไม่ติดคอรอบเลย เฮ้ย นี่เลยไปจากนี้อยู่มากขึ้นอยู่บนโลกไม่แก่ขึ้นไปนะ ครับ